วันนี้วันเกิดน้องณิชานะคะ เราก็จะแอบเซอร์ไพรส์น้องณิชากันนะ
Happy birthday ท่านคือ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. โอเค เป่าเลยลูก
ภาษาแกล้งหลานแน่เลย
เป่าอีก เป่าอีก
มันไม่ดับหรอกมันเป็นเทียน
เขาอีกก็จะกินได้ถึง
เย้ เอาเร็วๆค่ะ
พอแล้วลูก พอแล้วมีการดับแล้วลูก เดี๋ยวมาใส่เทียน
ไม่ดับเอาแล้วณิชา น้าสาแกล้ง โอ้หน้าตุ๊กตาไปหมดแล้วนั่น ใช่ มันเป็นพลาสติกค่ะ น้าสาเลือกเทียนไม่ดับด้วยนะ
เป่าเป่า
เป่าเป่าณิชาเป่า โอ้ยยิ่งเป่ายิ่งติด วันนี้วันเกิดใครคะ วันเกิดน้องณิชา อ่ะให้ย่าอวยพรก่อน ให้ย่าอวยพรน้องณิชาก่อน <laughs> ให้ย่าอวยพรก่อนไปพนมมืออวย
เออขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะลูก รักพ่อรักแม่นะ เป็นคนดี
ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะ โอ้ย
ทูอยู่ของขวัญ
ยาก
ดูพี่เนย่าดูพี่เนย่าพี่เนย่ายิ้มหน่อยสิลูก เออ อันนี้ลูกบอล ชอบไหมเค้กสวยไหม
ล่ะ
โอ้ย ใครให้ใคร
ขวัญด้วย
เย้ อ่างเปาโอ้ย
เยอะจังอ่ะ
อะไรย่าให้แบงค์อะไร อะไรคะ คืออะไรอะคะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เท่าไหร่
กี่บาท
นี่ได้กี่ใบ
เนย่าได้กี่ใบคะ
เฮ้ยเท่ากันเลยอ่ะ
ไปเนย่าหอมแก้มย่าก่อนณิชาหอมแก้มย่าพร้อมๆกันลูก หอมพร้อมกันเลย
หอมลูกไม่ยากของใหม่
อ่ะ
ยืนดีๆสิ
เออ
ไปยกของขวัญเรามาดู
เอ้าพี่ใหม่
ไปเนย่าให้อะไรน้องเนย่าให้อะไรน้อง
เอ้า
พี่ใหม่ไม่ได้เลย
ปีใหม่ได้อะไร
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่
พี่ใหม่ไม่ได้เลย เอาพี่ใหม่ก็ได้พี่ใหม่ก็ได้
ขอบคุณค่ะปีใหม่ขอบคุณค่ะ
ยากกว่า
ขอบคุณค่ะลูกโอ้ยดีใจดีใจ อ่ะอะไรให้น้อง
ไม่ยากอะไรเนาะ
คุณก็ไปหยิบอันนั้นอ่ะหยิบอันนั้นให้ลูก
อันนี้ของเนย่าเหรอ ให้น้องเหรอ
เอาของยายเพนก่อนเอาของยายเพนมาก่อนน่ะซองสีชมพูอะค่ะ ณิชานี่ยายฝากมาให้ยายเพนยายฝากมาให้ขอบคุณค่ะยายด้วย
นี่ของเนเพน
ขอบคุณค่ะยายก่อน อะไรยายฝากอะไรมาให้ อ่ะไหนพูดขอบคุณยายเพนก่อน ค่ะอ่ะอันนี้ของแม่กับพ่อรวมกันนะคะ
กับพี่เนย่า
พี่เนย่าด้วย ขอบคุณค่ะหรือยัง หนูจะแก้วหนู <laughs> เฝ้ามานาน
ไปแกะของพี่เนย่าก่อน
เอาเค้กหลบก่อนลูกไม่สนใจเค้กเลย เงินเก็บก่อนลูก
พี่เนย่าสนใจเค้ก พี่เนย่ามาจัดการเค้กก่อน
เอาเงินให้เขาก่อนเลยไหม
ไปเนย่าไปตัดเค้กกับพ่อพ่อดูเนย่าด้วย
อยากจะชิมเฉย
ไม่มีที่ตัดอยู่ในครัวไง
เอาไก่มาหนีเอาไก่มาหนี
น้องหมีไปดูที่ตัดเค้กให้น้องก่อนก็ได้ลูกไปในครัว
เนี่ย
เป็นไอ้นั่นน่ะเคยเห็นไหมกระดาษ
เนี่ย
พี่เนย่าห่ออะไรให้นะ
กันไกลเหรอ
จะได้อะไรนะ เห็นนั่งทำอยู่เมื่อวานนี้พี่เนย่านั่งทำอยู่ โอ้ยปีใหม่ปีใหม่ลุ้น
ลุ้นลุ้น ลุ้น
ความอดทนสูงนะเขารอได้ตั้งหลายวันนะ เขาแค่ถามว่าเมื่อไหร่จะถึงวันเกิดหนูเหลือกี่วันแม่เหลือกี่วันแม่
ลุ้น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  มีอะไรเอ่
นี่น้องแกะของเนย่าก่อนเลยนะเนย่า
ย อะไรเอ่ย
เอาอะไรให้น้องนะ
นี่อยากซื้ออะไรให้น้อง
แกะยากจังเลยมีอะไรการ์ตูนเหรอ
การ์ตูน
การ์ตูนหนึ่งตัว พี่ใหม่ก็ลุ้นด้วยก็ลุ้นกับพี่
ระวังตานะลูก
ตาน้อง
<laughs>
ของขวัญ
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะมาดูสิ
เฮ้ย
อุ้ยพี่เนย่าให้อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ให้อะไร อุ้ย พี่เนย่าแอบซื้ออะไรมาให้สกุชชี่เหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่เนย่าแอบซื้อสกุชชี่มาให้เหรอ
เฮ้ย อะไรเยอะแยะเลย
อุ้ย ให้ของดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะณิชา
เฮ้ยมีนาฬิกาด้วย
หอมแก้มพี่เลยหอมแก้มพี่เลยโอ้โห
ครับแก้วพี่ก่อน
ขอบคุณค่ะพี่ด้วยดีใจโอ้ย ดีใจดีใจไหม โอ้ของเล่นเต็มเลยอ่ะ พี่ไปแอบซื้อตอนไหนเนี่ย
นี่คืออะไร
ตะกุชชี่นุ่มนิ่มเขา
เดี๋ยวหน้าก็เข็มแทง เหมือนวัวตัวเนี้ย
<laughs> ชักสงสัย เขียนว่าอะไร
เขียนว่าอะไร
เขียนว่าอะไร เฮ้ยในนี้มีอีกเหรอในย่าในนี้มีอีกไหมลูกข้างในเนี่ย ไม่มีแล้วใช่ไหมเขาเขียนว่าณิชา Happy Birthday พี่เขียนให้ อันนี้อะไรอันนี้ของแม่ ทำอะไรให้อุ๊ย
ก็ทิ่มตา
ให้พ่อเปิดให้ไหม
นุ่นก็มีของขวัญเหมือนกันอย่าขึ้นลูกอย่าขึ้น
คุณเอาไว้มุมนี้ก่อนจัดให้ลูกไว้มุมนี้ก่อน
ชุดพยาบาลหรือเปล่า
คุณหมอเลย
ชุด พยาบาลให้ปิมมี่ไปแล้วใส่ไม่ได้แล้วไม่ได้ซื้อให้แล้วค่ะ
นี่
ลองดูสิ
เยอะแยะมากมาย
ลองเปิดดูสิลูก
อะไรเอ่
หมดแล้วครับ
ย
โอ้ยดูจนหมดเลย
ดึงกลางเลยค่ะ
มานี่ ไหนอ่ะ
อ่ะเปิดดูเสื้อชอบไหมลองดูสิ
เอามีใส่ไหม สวย
ชอบไหมคะ ชอบ <laughs> อืม ค่ะขอบคุณค่ะ ลองดูให้ครบก่อนมีกี่ชุด ชอบไหมคะ
อะไรอ่ะ
กระเป๋า
ขอโทรศัพท์
แล้วพ่อแกะให้
ไอพ่อเลี้ยงไว้อันไหนแกะแล้วพ่อเลี้ยงไว้
ทำไมมันเหมือนกันเลยเนี่ย
ณิชาลองดูสิ
อันนี้ชุดปีใหม่หรือเปล่าเนี่ย
สงสัยชุดปีใหม่มั้ง
ตัวเล็กเนาะ
โอ้ <laughs> ไม่รู้ อะไร
รู้แล้วเหรอ
รู้แล้วเหรออะไร
ฮะ เอาไปไหนก็อยากได้เหมือนกัน
อะไรคะ ดีใจไหม อะไรคะ <laughs> ไปแล้ว
เอามาเก็บก่อน มันคืออะไรข้างในมันอาจจะไม่ใช่เหมือนข้างนอกก็ได้
ชอบไหมคะ
มีไหมไปได้หนึ่ง
ทำไมมันได้แค่นี้
Skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my
โอ้ห่วงเค้ก
ไปไหนไปดูเค้กดิเราไปดูเค้กกันสิ เอ้าข้างบนเค้กหายหมดแล้ว
ลำบากพ่ออีกแล้ว
อ๋อตักให้ย่าด้วยสิลูกเอาเค้กไปให้ย่าด้วยณิชามาดูนี่ลูก คนประกอบอะต้องเป็นพ่อ
ลำบากพ่ออีกแล้ว
ใช่ เพราะว่าในแอปอะ มีแต่พ่อประกอบให้ทั้งนั้นเลย <laughs> ถ้าเดี๋ยวพวกแก่ลูกพ่อต้องประกอบเป็นบ้านให้ก่อน แล้วเราถึงเอาของไปตกแต่งได้เดี๋ยวหาย โอเค ไป
ขอบคุณค่าก่อน
ณิชา
ขอบคุณครับทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนเลย โอ้ดีใจในย่าน้องดีใจสกุชชี่เนี่ยเห็นไหมให้ย่าลูก
ที่มันขาดแล้ว
อย่าเล่นกับพี่ เอาเก็บคืนก่อนเดี๋ยวให้พ่อประกอบให้
มันไม่ เอาแล้วมันขาดแล้วอ่ะ
ก็จบแล้วนะคะ birthday พี่น้องณิชานะคะ ก็จะประมาณนี้
เก็บตังค์ไป
Lulu, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip.